เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ อันตรายจากการผิดศีลธรรมทางเพศ ข้อพระคำหลัก หนึ่ง โครินธ์ บทที่ หก ข้อที่ เก้า ถึง สิบ เก้า ท่านทั้งหลายรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าคนไม่ชอบธรรมจะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า อย่าหลงผิดเลย พวกที่ล่วงประเวณี พวกไหว้รูปเคารพ พวกผิดผัวผิดเมีย พวกโสเภณีชาย พวกรักร่วมเพศ สิบ พวกขโมย พวกที่โลภ พวกขี้เมา พวกชอบกล่าวร้าย พวกฉ้อโกง จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ สุภาษิต บทที่ เก้า ข้อที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด สิบเจ็ด น้ำที่ขโมยมาหวานดี และอาหารที่รับประทานในที่ลับก็อร่อย สิบแปด แต่เขาไม่ทราบว่าคนตายอยู่ที่นั่น และแขกของนางก็อยู่ในห้วงลึกของแดนคนตาย เนื้อหา คริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้า มีส่วนเกี่ยวข้องในการฟื้นฟูเด็กชายและเด็กหญิงที่เคยเป็นโสเภณีชายและหญิง สิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือการปลดปล่อยพวกเขาจากความสัมพันธ์ทางเพศ ในขณะที่บางคนยอมถวายตัวตนต่อพระเจ้าอย่างสมบูรณ์และเลิกบุหรี่ คนอื่นๆยังคงต่อสู้กับอดีตและหวนกลับไปหาอดีต ผมอธิษฐานขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงจับกุมพวกเขา ก่อนที่มันจะสายเกินไป นอกจากการได้รับพระพิโรธของพระเจ้าแล้ว การผิดประเวณียังอาจนำไปสู่อันตรายอื่นๆได้อีกด้วย มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มากมายที่อาจรักษาไม่หาย และปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ก็ระบาดในหมู่คนหนุ่มสาว ทำให้หลายคนกลายเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวและสร้างปัญหาในสังคม การมีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานหรือคบหาดูใจกับคนที่แต่งงานแล้วอาจดูเหมือนเป็นเรื่องดีสำหรับบางคน แต่ความจริงก็คือ ไม่ว่าบาปจะดูหวานแค่ไหนก็ตาม ก็ยังเป็นคุณสมบัติที่แน่นอนที่สุดสำหรับไฟนรก ท่านต้องการที่จะถูกเผาไหม้ในไฟหรือไม่ หากคำตอบของท่านคือไม่ ดังนั้น ท่านต้องหนีจากการผิดประเวณีทุกรูปแบบ ประเด็นสำคัญ การผิดประเวณีเป็นเส้นทางสู่นรกอย่างแน่นอน